สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจริง babyjingko นะคะ วันนี้ทุกคนเราจะมารีวิวลิปกลอสแบรนด์ไทยแบรนด์ดังมากๆ นั่นก็คือ La Glace นะคะลิปกลอส La Glace ตอนนี้ก็คือ mass มากๆ วันนี้จิงก็เลยมีโอกาสมารีวิว แล้วก็สวอชให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วไม่พอเดี๋ยวจิงจะแนะนำเทคนิคการทา แล้วก็สไตล์การแต่งหน้าไปด้วยเลย นี่อันนี้จิงก็ทาลิปกลอส La Glace อยู่นะคะ จิงทาอยู่ สาม เบอร์ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจิงจะเฉลยให้ ก่อนอื่นจิงจะให้ดู box set ก่อนนะคะ อันนี้ box set เขาน่ารักมากทุกคน น้องเขาชื่อ La Glace Icy Glaze Gloss นะคะ packaging ตั้งแต่ box set ก็คือน่ารักมาก เขาจะเป็นลิปยายน้องแท่งจิ๋วน่ารักน่าเอ็นดู box set ที่จิงมีก็จะรวมทั้ง หก สีเลย packaging น้องคือสวยมากนะคะ อันนี้คือทำดีมากเลยจิงชอบ ช่วงนี้จิงเองก็ติดการทาลิปกลอสนะคะ พอปากเราดูฉ่ำๆเนี่ยมันจะดูhealthy ขึ้น ลองนึกภาพแบบน้องวันยองอย่างเงี้ยปากก็คือจะดูฉ่ำตลอดเวลา เวลาที่เราแต่งหน้าแล้วลิปดู matte เนี่ย มันก็จะให้ลุคที่ดูแบบ soft ๆฟุ้งๆหน่อย แต่ว่าถ้าอยากให้ลุควันนั้นดูhealthy ดูน่ารักน่าเอ็นดูเนี่ย แนะนำให้ทาลิปกลอสนะคะ อย่างจริงเนี่ยก็คือไม่ได้มีริมฝีปากหนานะคะ ฉะนั้นถ้าเจอลิปกลอสที่มันมีแต่ความวาวไม่ได้มีสีเนี่ย เอามาทาเดี่ยวๆจริงก็ไม่รอดเหมือนกันนะ จะไม่ได้แบบทาสวยเหมือนที่เขาโฆษณากัน ข้อดีของลิปกลอส La Glace เนี่ยคือเนื้อเขาอะจะไม่ได้เป็นเหมือน tint วาวๆที่ทาไปแล้วแล้วก็หายไปเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความเป็น glaze เขาจะให้สีชัด แต่ว่ายังมีแบบ gloss เคลือบปากอยู่ แล้วด้วยความที่เม็ดสีเขาชัดมากเนี่ย เราสามารถทากลบริมฝีปากคล้ำได้นะคะ ฉะนั้นถ้าใครมีริมฝีปากคล้ำไม่ต้องห่วงเลย อันนี้คือทาได้ แล้วก็เวลาทาไปเนี่ยเขาจะให้ความเย็นนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะ อันนี้คือพูดแล้วริมฝีปากไม่ติดกัน แล้วก็อันนี้เขาจะมีความ stain นิดนึงนะคะ ต่อให้เราทาแล้วเราไปทานู่นทานี่เนี่ย gloss มันก็อาจจะมีหลุดไปบ้าง แต่ว่าสียังอยู่ โอเคเอาเป็นว่าไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวจิงจะขึ้น swatch ทั้ง หก สีให้ดูเลย
เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Pixie Dust จะเป็นสีชมพูใส glitter เหมาะสำหรับทาเพิ่มความวาวเป็น top layer บนสีอื่นๆ ทาแล้วริมฝีปากดู plump จุบุสุดๆ เบอร์ สอง God's Fave เป็นสีชมพูอ่อน เบอร์นี้เราสามารถทาเป็น base ได้ ถ้าทาก่อนลงสีอื่นจะทำให้ดูละมุนขึ้นมาก ต่อมาเบอร์ สาม Like a Virgin เบอร์นี้จะเป็นสีชมพูหวาน มีความบาร์บี้ ถ้าใครอยากแต่งหน้า cool tone จะแนะนำเป็นเบอร์นี้เลย ศูนย์สี่ Teenage Dream จะเป็นสีชมพูออกแดงนิด ๆ มีความสดใสมาก ๆ เหมาะกับเมคอัพ cool tone เหมือนกัน ปัด blush อ่อน ๆ แล้วทาเบอร์นี้คือจบ ศูนย์ห้า White Queen เป็นสีน้ำตาลตุ่น เมคอัพสายเกา warm tone หรือว่านูดสายฝอต้องมา เดี๋ยวนี้เมคอัพโทนเบจน้ำตาลกำลังมาด้วย ลิปเบอร์นี้คือเหมาะสุด ๆ สุดท้าย ศูนย์หก Flare Up จะเป็นสีแดงก่ำอมน้ำตาล เป็นอีกเบอร์สำหรับ warm tone makeup ทาแล้วดูละมุนสวยฉ่ำสุด ๆ และเบอร์นี้ก็เป็น best seller ของ Glaze Gloss รุ่นเก่าด้วย
ปกติเวลาที่เราเห็น beauty blogger swatch lip แล้วออกมาสวยมากเนี่ย ส่วนใหญ่ก่อนที่เขาจะทาลิปเขาจะกลบสีปากด้วยคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ เพราะว่าการที่จะทาลิปให้สวย ให้สีมันตรงปกออกมาสวยเท่ากันเนี่ย ก็ควรจะให้พื้นสีปากมันสม่ำเสมอ ไม่ก็เป็นคนที่แบบริมฝีปากอมชมพูโดยธรรมชาติ และถ้าใครมีริมฝีปากบางเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็มี lip liner นะคะ lip liner เนี่ยเราจะเอามาเขียนเกินเกินขอบปากนะคะ เพื่อให้ริมฝีปากดูหนาขึ้น หรือจริงๆจะใช้เป็นลิป matte ทาแล้วก็ blend ขอบปากให้ฟุ้งๆก็ได้ จากนั้นเราก็จะทากลอสทับนะคะ แต่ว่าเทคนิคพิเศษของการทาลิปกลอส La Glace เนี่ย เราสามารถใช้เบอร์สองมาทาเป็นสีพื้นได้เลย อันนี้เดี๋ยวจิงจะมาแนะนำเทคนิคการทาแบบจับคู่สีนะคะ เนี่ยทุกคน <laughs> อันนี้คือจริงๆอ่ะจิงทาสวอชหกสีไป มันก็เลยแบบ stain ติดเยอะมากหน่อย แต่จะให้ดูว่าสีเขาติดทนประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติเราทาไปหลาย layer เดี๋ยวมาเริ่มจากสอง สามก่อนนะคะ เราจะทาเบอร์สองเป็นพื้นสีนะคะ อันนี้เนี่ยคือเขาจะเป็น gloss ที่ดูแบบนูดๆ ฉะนั้นเราสามารถเอามากลบสีปากได้ สำหรับจริงก็คือจริงจะทาให้มันเกินเกินขอบปากนิดนึง แล้วเราก็จะทาเบอร์สาม จริงๆ ใครจะทาเป็น ombre อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เป็นแบบไล่สีปากข้างในเข้มข้างนอกอ่อนอย่างงี้ หรือถ้าใครอยากทาผสมกันก็ทาได้ ดูสิทุกคน สีสวยมากอะจริงๆผมจริงตอนนี้ค่อนข้างจะน้ำตาล warm tone หน่อยนะคะ ถ้าใครสีผมออก cool tone มากกว่านี้ บอกเลยว่าลิปสองสีนี้ก็คือจะทำให้ลุค overall สวยมาก แต่อันนี้ขนาดจริงแบบผมออก warm tone สีปากอันนี้ยังสวยมากเลยอะทุกคน น่ารักมาก แต่ถ้าใครอยากเพิ่มความตะมุตะมิความจือให้มากกว่านี้ แนะนำให้ทาเบอร์หนึ่งเป็น top ด้านบนนะคะต่อมาเราจะทาสองสีนะคะ ก็จะทาเบอร์สองเป็นพื้นไปเลย หลังจากนั้นก็จะทาเบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่สีค่อนข้างจะเข้ม ฉะนั้นจึงจะค่อยๆทาทีละนิด ให้เขามีความ ombre อันนี้จะเป็นอีกคู่สีที่ดูสดใสมากนะคะ สีเขาจะมีความ cool tone นะคะ ฉะนั้นถ้าใครจะแต่งหน้าแล้วให้ลุคออกมาดูแบบเป็นตุ๊กตามากๆ ก็ใช้ blush ของ La Glace อันนี้ได้เลย ตอนนั้นจริงแต่งหน้าเป็นลุคแบบ winter อันนั้นก็เป็น cool tone เหมือนกัน สามารถไปแต่งตามลุคนั้นกันได้ แล้วก็ใช้ลิปกลอสสองเบอร์นี้เลย ต่อมาจะทาเบอร์สองกับห้านะคะ เบอร์ห้าสีจะไม่ได้สดมาก ฉะนั้นจริงก็จะทาเกือบๆเต็มปาก แล้วก็ทาซ้ำอีกรอบหนึ่ง ทุกคนในความคิดเห็นจริง อันนี้เป็น best combination สำหรับ warm tone girls แบบจริงนะคะ สีน่ารักมาก คือด้วยความที่สีเขามีความนูดนะคะ มันก็เลยจะไม่ได้เป็นโทนแบบส้มที่ทำให้ผิวเราดูเหลือง มันมีความพอดีทา everyday ได้ แล้วก็ยังดูสุภาพด้วย แต่ปากก็จะดูแบบฉ่ำๆมากๆอย่างนี้นะคะ จริงคิดว่าเป็นสองสีที่เข้ากับจริงมากที่สุด แล้วก็สุดท้ายเราจะมาทาสองหกกัน เบอร์หกจะเป็นสีที่แซ่บจัดจ้าน จะทาเป็น ombre ก็จะให้ความเกาหลีเกาหลีนะคะ แต่ว่าถ้าใครต้องการลุคที่แบบแซ่บแซ่บแนะนำให้ทา full lips เลย อันนี้จิงจะให้ดูแบบ blend เบาๆ แซ่บเบาๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วจิงจะทาด้านในอีกรอบหนึ่ง จริงๆ คู่สีเบอร์สองเบอร์หกเนี่ยเป็นโทนสีเมคอัพสไตล์โตอินมากนะคะ เขาจะมีความฉ่ำอารมณ์เหมือนแบบแอปเปิลเคลือบน้ำตาลอะแต่ว่าเดี๋ยวจิงจะทาเบอร์หนึ่ง top อีกรอบนะคะ คุณพระ ใครจะสู้ ฉ่ำแบบจริงต้องส่องกระจกว่านี่มันใช่ตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าปากเราไม่เคยฉ่ำขนาดนี้มาก่อน ไม่ต้องพึ่ง Photoshop ไม่ต้องพึ่ง Ring Light สิ่งที่จริงประทับใจมากๆก็คือ เดี๋ยวนี้ที่เกาหลีลิปกลอสก็คือมาแรงมาก แล้วคนไทยก็ชอบลิปกลอสเกาหลีมากๆ แต่ลิปกลอสแบรนด์ไทยทำถึงขนาดนี้นะคะ ฉะนั้นอุดหนุนคนไทยด้วยกันก็ดีนะคะ อันนี้คือสวยมากอะ
มาเดี๋ยวจิงมาสรุปสวอชให้อีกรอบนะคะ ใน หก เบอร์ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งสี cool tone แล้วก็ warm tone เลย ส่วนตัวจิงชอบเบอร์ ห้า กับเบอร์ หก มากสุด แต่พอมาจับคู่สีเนี่ยบอกเลยว่าสวยทุกคู่นะคะ ยิ่งทาเบอร์หนึ่ง top เนี่ยปากยิ่งฉ่ำสวยมากทุกคน
โอเค แล้วนี่ก็เป็นรีวิวแล้วก็ swatch ลิปกลอส La Glace รุ่นใหม่ของจริงนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อ box set เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท ประหยัดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เหมือนเราได้ลิปฟรีหนึ่งแท่ง ใครจะซื้อมาแล้วก็หารกับเพื่อนก็คุ้มนะคะ ยังไงก็ไปจัดกันได้เลย โอเคทุกคน เดี๋ยวจิงจะมาเฉลยลิปที่จิงทาสำหรับลุคนี้นะคะ ไปให้ว่าเบอร์แรกที่ทาก็คือ ศูนย์สอง ต่อมาก็คือ ศูนย์ห้า นะคะ โอเค ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วย ใครชอบเบอร์ไหน หรือว่าโดนป้ายยาเบอร์ไหนก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครซื้อมาแล้วก็มารีวิวกันได้ว่าชอบเบอร์ไหนที่สุด แล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย